สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ กาแฟอีกแล้วค่ะ กาแฟดำจ้า กาแฟดำมื้อวันสดชื่นสดใสจ้า แดดอุ่นๆ เพื่อนๆ ก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ นั่งจิบกาแฟอุ่นๆ นำเนอเฮือนกับเอื้อย Tutaphafan ข้างนอกก็อากาศเย็นนะคะเด้อ อากาศหนาว อากาศหนาว ข้างในก็อุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ กับกาแฟอุ่นๆ กับเครื่องดื่มอุ่นๆ ว่างั้นเถอะปะ มา มื้อใหม่วันใหม่ก็ให้เพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเตอก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆ หายเร็วๆ ค่ะ บ่ต้องเก็บเอาไว้ค่ะ ความเจ็บป่วยนี่ เอาไปไกลๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ มีเวลาก็มาค่ะ จิบกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan เบิ่งดูเรานะ โม้แต่เฮอฟัง คึดก่อนแม่นเนาะค่ะเนาะ นะว่าคึดก่อนแม่นก็ ถ้าว่าคึดไปคึดมา คึดบ่ออกก็บ่ได้เว้าเด้อค่ะ <laughs> แล้วเทื่อบ่ได้คึดแต่แวบเข้ามานี่หั่น ไหลลุดๆ <laughs> ไหลไปลุดๆ นะคะ <laughs> เรื่องไหลไปลุดๆ นี่มันมีเรื่องเล่าอยู่เด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อย สมัยเอื้อยเป็นสาวอ้อๆ วัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นสาววัยรุ่น คนแกวเนาะค่ะเนาะ คนแกว บ้านเอื้อยมันเป็นจังหวัดนครพนมนี่ คนแกวเพิ่นชอบอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเข้ามาข้ามฝั่งมา มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วล่ะค่ะ บัดนี้แถวบ้านเอื้อยอยู่นี่มันเป็นอำเภอเนาะค่ะเนาะ บัดนี้พ่อเอื้อยเพิ่น พ่อเอื้อยตุ๊กตาสมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดค้าขายซี้ค่ะ เปิดร้านเปิดจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็มีหมู่เนาะค่ะเนาะ หมู่เพิ่นก็เป็นคนแกวเด้อค่ะ คนแกว แต่ก็มีลูกมีเต้า เพิ่นก็ฮู้จักกันหมดล่ะค่ะ แต่เอื้อยก็ฮู้จักกัน แต่ว่าหลังๆ มาก็ต่างคนต่างไป มันก็หน้าที่การงานเนาะค่ะเนาะ การย้ายถิ่นฐานมันก็บ่ได้ติดต่อกันว่างั้นเถอะปะ สมัยก่อนนั้นก็เอื้อยเพิ่นยังเป็นสาวเด็กน้อย สาวอ้อๆ เพื่อนพ่อเอื้อยตุ๊กตานี่เพิ่นเลี้ยงหมูค่ะ เพิ่นเลี้ยง เพิ่นก็มีร้านค้าคือกันค่ะเนาะ คนแกวคนยวนส่วนมากเพิ่นสิเปิดร้านค้าขายเนาะค่ะเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตเพิ่นว่างั้นเถอะ ขายของแด่ ขายอาหารการกินทุกอย่างของเบ็ดเตล็ดซี้ค่ะ บัดนี้เพิ่นลดย่างมาค่ะ ย่างมาก็ ย่างมากับ บัดนี้เพิ่นละเห็นถืออันนี้นะคะ ถือเชือกบ้านเฮานี่ค่ะ อันเชือกอันผูกอันของผูกเตอซี้ค่ะ มันละเป็นคือผูกงัวผูกควายอันจูงมาซี้นะคะ แล้วเลยเพิ่นเลยย่างมา อันนี้เพิ่นเป็นอันผู้เฒ่าแล้วจักหน่อยแล้วล่ะค่ะ เพิ่นก็ลูกเต้าเพิ่นใหญ่หมดแล้ว อันนี้ให้ใส่เท้าความให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ มันก็เป็นเรื่องเล่าจนถึงอันบ่ลืมเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เล่ามาแล้วเห็นอันเชือกนี่มันไหลมาตามอันข้างหลังเพิ่นนะคะ มันเป็นเชือกยาวเนาะค่ะเนาะ อันเจ้าของถือเชือกนี่เลย หมู่พ่อเอื้อยตุ๊กตานี่ก็เลยย่างไปก่อนซี้ค่ะ ย่างไปก่อน บัดนี้คนละถาม คนละถามว่า อัน หั้นเจ้าจูงตะเลอมา เพิ่นถาม เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นคนไทยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นคนต่างด้าวซี้ค่ะ เจ้าจูงตะเลอมา อันพ่ออุ๊ยซี้นะคะ ถ้าบ้านเฮาก็ได้ เพิ่นก็ว่าจูงหมูมา เพิ่นบอก จูงหมูมา มันจูงง่ายๆ เพิ่นบอก ไหลไปรุดๆ ฟังให้ดีนะคะ เอ้ย บ่แม่นว่าเอาเพิ่นมาเว้าหัวเราะ บ่แม่นค่ะ มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ สมัยเอื้อยยังน้อย เอื้อยก็เพิ่นเป็นสาวอ้อๆ เนาะค่ะเนาะ มันก็เลย พอดีเอาเพิ่นไปอยู่นำเหตุการณ์ แล้วได้ฟังค่ะ เพิ่นก็ตอบเลยค่ะ จูงหมูมา มันไหลไปรุดๆ มันคือจูงง่ายแท้ แล้วเพิ่นบ่ได้เหลียวไปเบิ่งว่าหมู อันหมูหั้นจักไปกันเลยแล้วค่ะ <laughs> หมูหั้นจักไปกันเลยแล้ว อัน <laughs> ก็คนมาถามเพิ่นก็รุ่นนั้นผู้ใหญ่เนาะ เพิ่นก็หัวเด้อค่ะ ว่าหั้นซ่างว่าแท้ มันเหี่ยไปกันเลย เพิ่นว่าหั้น <laughs> หมูเจ้าเหี่ยไปกันเลยแล้ว มันบ่ได้มีหมูเด้อหั้น เพราะว่าหั้นซ่างว่าแท้ จมพอมันจั่งไหลไปรุดๆ เพิ่นว่า มันก็เลยเป็นคำเว้าแถวบ้านเอื้อยเนาะค่ะเนาะ คำว่าไหลไปรุดๆ เนี่ยค่ะ เพราะว่าอันคนจูงอัน นึกว่าหมูอันเพิ่นจูงอันมันย่างตามเพิ่นซี้ค่ะ แล้วเพิ่นก็บ่ได้เหลียวหลัง เพิ่นย่างไป เพิ่นน่ะไปเมือเฮือนเพิ่น แต่หมูอันจักเหี่ยไปกันเลยค่ะ หมูหั้นเหี่ยไปตั้งเหิงแล้ว ก็เลยพากัน เพิ่นก็ไปหาซ่อยเด้อค่ะ ผู้เพิ่นถามมัน พากันกลับไปหา แล้วก็ได้ไป หมูไปหลุดอยู่โรงเรียนเด็กน้อยค่ะ โรงเรียนประถม <laughs> ก็ยังบ่ได้ไปหา เพราะว่าเอื้อยก็ฟังแล้วเอื้อยก็คิดอยากหัวเนาะค่ะ ก็หัวตามแล้วค่ะ เพราะว่าเฮาเป็นสาววัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ หั้นซ่างว่าแท้เนี่ย เอามา ตะข้อยน่ะไปหาซ่อยซี้ค่ะ เพิ่นก็คนบ้านนอกเนาะค่ะ สมัยหั้นเนาะ ก็ไปหาซ่อยค่ะ แล้วพออันหมูไปดุดอันอยู่นำเดิ่นอยู่โรงเรียนเด็กน้อยสมัยหั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็เลยเป็นเรื่องเล่าว่าอันจูงอันหมูมาไหลมา ไหลไปรุดๆ เนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องเล่าก็ยาวนานนะคะ คำว่ามันก็เป็นเฮฮาเนาะ แต่บ่ได้แม่นว่าไปอันเฮอเพิ่นเล่าเฮอเพิ่นเล่าเฮอเพิ่นมีปัญหาบ่ เพิ่นก็บอกว่าซ่างเป็นแท้ เพิ่นว่า อันเพิ่นก็เว้าภาษาไทยได้ อันก็ได้เยอะเนาะค่ะ แต่ว่ามันเป็นภาษาไทยอันสำเนียงเพิ่นสิบ่ออกเอาเลยซี้ค่ะ เป็นภาษาญ้อซี้ค่ะ ก็นึกว่ามันมาตามหลัง มันว่า จำพอมันจั่งง่าย จำพอจั่งย่างมาแล้วไหล บ่มีตะเลอมาดึงไปทางซ้ายทางขวา ก็แม่นความเพิ่น จั่งมันหลุดตอนเลยก็ <laughs> เอื้อยแล้วก็เลยเป็นคำอัน คำว่าเอื้อยได้ฟังอันคิดออกมา ตุ๊กตาสิคิดหาอันเรื่องนี้แหละค่ะ อันไหลไปรุดๆ เนี่ยค่ะ มันก็เลยเป็นคำเว้าของอันคนแถวบ้านเอื้อย เด็กรุ่นใหม่นี่ก็บ่ฮู้จักดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตไปนานแล้ว เสียชีวิต ร้านคงร้านค้าเพิ่นก็ปิดไปยาวนานเนาะค่ะเนาะ ปิดไปนาน คือของอันพ่อเอื้อยตุ๊กตานี่ก็คือกัน ปิดไปยาวนาน มันหมดรุ่นเนาะค่ะเนาะ หมดรุ่น หมดซก ว่างั้นเถอะไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ว่าความทรงจำเก่าๆ ที่ว่าอันเอื้อยไปได้สัมผัสมาก็เลยใส่ให้ฟังค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ว่าตลกดีเด้อค่ะสำหรับเอื้อย เพราะว่าอัน เอ้า ไหลไปรุดๆ <laughs> บ่มีหมูว่าจักไปก็เลยซะ <laughs> หมูไปอยู่โรงเรียนพุ้น หมูมันหลุด ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ สงสัยผูกแล้วมันดึงไปดึงมาแล้วมันก็คือว่าเนาะค่ะเนาะ เจ้าของเพิ่นนึกว่าอันหมูอันย่างตามหลังเพิ่น มันก็จักเหี่ยตั้งแต่มื้อเลย อันนี้ก็นึกขึ้นได้ก็เลยใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อันมันเป็นวิถีอันบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ เฮฮาแบบบ้านๆ เฮา บ่มีแต่เลยมาอันปรุงแต่งว่างั้นเถอะปะ ก็คนที่เพิ่นถามว่าก็ใจดี ก็พากันไปหาก็จนได้เอากลับบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ก็ถ้าไปอัน มันบ่มีแบบนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มีตอนที่เอื้อยไปเวียดนามอะค่ะ เมื่อหลายปีแล้วเด้อค่ะ ที่ว่าเอื้อยอันไปกับแฟนไปเที่ยว ไปเวียดนาม ไปฮานอยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลยไปเที่ยวอันเมืองเกอเกอพะน่ะค่ะ เมืองอัน มันก็มีหมดอะค่ะ มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ เมืองเก่า เมืองเก่า ก็ไปอัน พวกเฮาไปเที่ยวไปเบิ่งว่างั้นเถอะไป ก็นั่งรถไปนี่ก็เห็นหมูเพิ่นเสินำอันเนี้ยค่ะ เสินำรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ ทางหลัง เสินำคอกอันที่มันเป็นเพิ่นสานซะค่ะ อันไม้ไผ่ คอกไม้ไผ่ คอกหวายเนี่ยค่ะ ที่เพิ่นสานรุ่นเก่า แล้วเพิ่นก็เอาซ้อนๆ กันเสินำอันหลังมอเตอร์ไซค์อันสองสามอัน อันนั้นขึ้นไปยาวเด้อค่ะ ขึ้นก็เลยนึกหาสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยนึกเรื่องไหลไปรุดๆ เนี่ยค่ะ แต่อยู่พุ้นเพิ่นเอาเสิอันมอเตอร์ไซค์ แล้วหมูเพิ่นก็นอนอันอยู่นำคอกเผอคอกมันเด้อค่ะ มอเตอร์ไซค์ขนขึ้นสูงเด้อค่ะ ก็มันเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันความเคยชินของอันวิถีชีวิตว่างั้นเถอะไป บางอันก็ใส่นำรถเนาะค่ะเนาะ อย่างอันทันสมัย บางอันก็ใส่มอเตอร์ไซค์แบบธรรมดา ใส่สามล้อ ใส่อัน ส่วนมากสิเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ อยู่เวียดนาม เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันหลายเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อยู่ฮานอยนี่ เอื้อยไปนั่งกินข้าวอยู่นำอันศูนย์กลางใจกลางอัน ที่ว่ามันเป็นนักท่องเที่ยวมีแต่เยอะแยะนะคะ ว้าย บ่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์แต่จังหลายกว่าหั้นจักเทื่อค่ะ นำวงเวียนพะนั้นนะคะ แต่บ่มีอุบัติเหตุเลยค่ะ มันเกินพิลึก ก็ไปนั่งเบิ่งชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ แฟนเอื้อยหั้นจะบอกว่า ป๊าดติโธ่ บ่มีอุบัติเหตุเลย มันบอก คือการถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่ะ บ่ได้มีผู้เหลือห้ำหั่นกัน ก็เห็นไปกัน มอเตอร์ไซค์หลายอีหลีนะคะ อยู่ฮานอย อยู่นำวงเวียนนั้น ใจกลางเมืองหั้น เอื้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ มันเกิน เอื้อยนึกว่าเมืองไทยเยอะแล้ว อยู่ฮานอย อยู่เวียดนามนี่ยิ่งเยอะกว่าบ้านเฮาค่ะ หลายกว่านั้น แต่บ่มีอุบัติเหตุค่ะ ทุกคนไปด้วยดี เต็มเลยค่ะ วงเวียนมันสิไหลปานมด เอื้อยไปเบิ่งหั้นพิลึก อันนี้ก็เป็นวิถีการดำรงชีวิตเนาะค่ะเนาะ การผ่อนหนักผ่อนเบากันว่างั้นเถอะ บ่แม่นว่านะ ฉันไปก่อนเธอไปหลัง บ่ เห็นไปสังเกตเบิ่ง โอ้ มันก็เลยอยู่กันได้เนาะค่ะเนาะ เว้าเตอหื้อฟังค่ะนี่ เว้าเรื่องไหลไปรุดๆ เนาะค่ะ หมู เอาเชือกผูกหมูนะจูงเมือเฮือน หมูพันหลุดซะ มันก็เลยเป็นเรื่องเล่าตำนานสมัยรุ่นเอื้อยยังน้อย ยังเป็นสาวอ้อๆ ว่างั้นเถอะ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วล่ะค่ะ วัวควายเพิ่นก็เลี้ยงเป็นสัดส่วนเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นนำบ้านเอื้อยก็ได้ ก็มีการอ้อมฮั้วอ้อมเตอบ่ได้ไปทุกทีปเลยค่ะ ถ้าว่าปล่อยไปตามทุ่งตามเตอก็มีคนเลี้ยงค่ะเดี๋ยวนี้ บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะปล่อยงัวควายไปทุกทีป มันหมดเนาะค่ะเนาะ มันหมดสมัย ว่ามันหมดยุค ยุคเผอยุคมันว่างั้นเถอะปะ กาแฟก็หมดจนได้กับเอื้อย Tutaphafan มื้อวันแดดออกเนาะค่ะเนาะ อากาศมันเป็นอากาศดีค่ะ สดชื่น คนกินกาแฟก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ มันแฮปปี้ แสงแดดกับความสว่างที่ไหนก็สดชื่นอยู่หม่องนั้นเนาะค่ะเนาะ เอื้อย Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆ นะจ๊ะเด้อ ที่มานั่งแฮ้งนำเอื้อย มากินกาแฟกันจนหมดถ้วย จักลาวเว้าเตอหื้อฟังเป็นภาษาญ้อก็ฟังกันม่วนๆ ค่ะ บ่เข้าเจือก็เปิดไปแบบนี้ล่ะค่ะ <laughs> เอา กาแฟหมดถ้วยก็ล่ำลากันเนาะค่ะเนาะ ก็สไตล์แบบนี้ ก็พ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเด้อ หื้อทุกบ้านมีแต่ความสุขความโชคดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ